คืนฝนตกที่เงียบที่สุด กลับกลายเป็นคืนที่ชีวิตของเธอเกือบจบ เมื่อผู้ชายที่เธอเคยรัก ยืนอยู่หลังประตู พร้อมความลับที่อันตรายที่สุดในชีวิตของมินตรา และสิ่งที่เธอเห็นในห้อง ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่เป็นตัวเธอในวัยเด็กที่กลับมาทวงบางอย่างคืน หญิงสาวยืนมองเงาของตัวเองในกระจกเก่าที่แตกร้าว แสงไฟในห้องเช่าราคาถูกกระพริบเหมือนจะดับลงทุกวินาที เสียงฝนกระแทกหลังคาสังกะสีดังราวกับหัวใจของเธอกำลังสั่นไหว ไอหนาวซึมเข้าผิว มือของเธอสั่น ไม่ใช่เพราะอากาศ แต่เพราะคำพูดของผู้ชายที่เดินจากไปเมื่อชั่วโมงก่อน เธอมันอ่อนแอจนไม่มีใครอยู่ด้วยได้ ประโยคที่แทงลึกลงกลางหน้าอก เหมือนมีบางอย่างขาดออกจากกัน เธอหายใจไม่ทั่วปอด โลกมืดลงชั่วขณะ ชื่อของเธอคือมินตรา หญิงสาวตัวเล็กที่เคยเชื่อว่าความรักทำให้คนอ่อนโยนขึ้น แต่กลับถูกทำให้ตัวเองเชื่อว่ามันคือความผิดทั้งหมดในชีวิต เธอยกมือแตะรอยช้ำที่มุมปาก ความเจ็บทำให้ดวงตาพร่า น้ำตาไหลเองโดยที่เธอไม่รู้ตัว เสียงโทรศัพท์สั่นบนพื้น หน้าจอสว่างขึ้น เป็นข้อความสุดท้ายจากเขา สั้น เย็นชา ไร้หัวใจ เธออ่านมันทีละคำ หัวใจเหมือนถูกกำมือแล้วบีบช้าๆ ลมหายใจขาดเป็นช่วงๆ เสียงในหัวก้องถามว่า ทำไมต้องเป็นฉัน ห้องทั้งห้องเหมือนแคบลง ผนังสีหม่นข้างกายขยับเข้ามาช้าๆ จนเธอเริ่มรู้สึกอึดอัด เหมือนถูกคุมขังอยู่ในความทรงจำที่เธอไม่อยากจำ ลมพัดผ้าม่านปลิว เสียงหวีดเบาๆจากหน้าต่างทำให้เธอสะดุ้ง หัวใจเต้นแรง เหมือนบางอย่างกำลังไล่ตามเธอมาจากอดีต มินตราถอยหลัง ชนขอบเตียงที่ขาดเป็นรูใหญ่ กลิ่นชื้นของห้องยิ่งทำให้รู้สึกเหมือนจะอาเจียน เธอทรุดนั่ง กอดตัวเองแน่น เหมือนกำลังแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง เธอหลับตา แต่ภาพใบหน้าที่เย็นชาของเขายังชัดเจน เสียงตะโกน เสียงด่าทอ เสียงขว้างของใส่กำแพง ทุกอย่างผุดขึ้นทีละฉาก รุนแรง จนเธอหายใจแทบไม่ออก แล้วเสียงหนึ่งดังแผ่วจากในอก เบา แต่หนักแน่น พอแล้วมินตรา เธอลืมตาช้าๆ ความมืดในห้องไม่ได้น่ากลัวเท่าความมืดในใจ แต่ครั้งนี้บางอย่างในตัวเธอเริ่มเปลี่ยน มือที่สั่นค่อยๆหยุด ลมหายใจเริ่มยาวขึ้น หัวใจเริ่มเต้นเป็นจังหวะที่มั่นคงกว่าเดิม มินตราลุกขึ้นยืน ปลายเท้าเปลือยแตะพื้นเย็นเฉียบ แต่ความเย็นนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกชัดเจนขึ้น เหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้ายที่ยาวนานหลายปี เธอเดินไปที่หน้าต่าง เปิดมันออก ปล่อยให้ลมกลางคืนหอบกลิ่นฝนพัดเข้ามาๆไหลผ่านผิว เหมือนลบความเจ็บเก่าทีละนิด ดวงตาของเธอสะท้อนแสงฟ้าแลบ มีบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ประกายเล็กๆที่เกิดขึ้นกลางความเจ็บลึกสุดหัวใจ ประกายที่กำลังจะพาเธอไปสู่จุดที่ไม่มีใครเคยคิดว่าเธอทำได้ และในวินาทีนั้น เสียงฝนเหมือนเบาลง แต่หัวใจของมินตรากลับหนักแน่นที่สุดในชีวิต มินตราสูดลมหายใจ เสียงฝนที่เคยเหมือนมีดกรีดอก กลับกลายเป็นเสียงที่เธอฟังได้โดยไม่สั่น เธอยืนมองท้องฟ้าที่ไร้ดาว สายตานิ่ง ไม่ใช่เพราะหมดหวัง แต่เพราะเริ่มมองเห็นทางของตัวเอง ลมแรงพัดกระแทกหน้าต่าง แต่มินตราไม่ถอย เธอปล่อยให้ลมปะทะใบหน้า เหมือนกำลังทดสอบหัวใจของเธอ เสียงอะไรบางอย่างดังเบาๆจากด้านหลัง เหมือนมีของตกลงบนพื้น มินตราหันไปช้าๆ หัวใจเต้นแรงหนึ่งจังหวะ เป็นเพียงรูปคู่ที่เคยวางไว้บนโต๊ะ กรอบแตกออก รูปหล่นลงพื้น ภาพเขากับเธอตกคว่ำลง เธอเดินไปหยิบมันขึ้นมา นิ้วแตะรูปเบาๆ สายตานิ่ง ไร้น้ำตา เธอวางรูปหงายขึ้นบนโต๊ะ มองมันนานกว่าที่ควร ก่อนจะพูดเบาๆ ฉันไม่ใช่คนคนนั้นอีกแล้ว เสียงสายฟ้าผ่าไกลๆ แต่แรงพอให้ห้องสว่างวาบ ในแสงวาบนั้น มินตราเห็นตัวเองชัดเจน ไม่ใช่ผู้หญิงที่ร้องไห้ ไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกทิ้ง แต่เป็นผู้หญิงที่กำลังเปลี่ยน เธอเอื้อมมือไปปิดไฟ ห้องตกอยู่ในมืดสนิท แต่ใจของเธอกลับสว่างกว่าครั้งไหน มินตราคว้ากระเป๋าใบเก่า เปิดมัน เห็นบัตรพนักงานที่เคยถูกเขาดูถูก เห็นสมุดเก่าที่เธอเคยใช้เขียนความฝัน เห็นกุญแจเล็กๆที่เธอไม่เคยกล้าใช้ กุญแจห้องใหม่ ที่เธอจองไว้นานแล้ว แต่ไม่เคยกล้าเริ่มใหม่ เธอหยิบมันขึ้นมากำมันแน่น หัวใจเต้นเหมือนคนที่พร้อมจะเดินไปข้างหน้า เสียงโทรศัพท์ดัง ชื่อของเขาปรากฏบนหน้าจอ มินตรามองตัวเลขที่กระพริบ ใจของเธอเต้นช้า นิ่ง ไม่ไหวเหมือนเมื่อก่อน เธอกดรับ แต่ไม่พูด ปลายสายมีเพียงเสียงหายใจของเขา มินเราคุยกันได้ไหม เสียงของเขาอ่อนลง สั่น เหมือนเป็นเขาเสียเองที่กลัวถูกทิ้ง มินตรายืนนิ่ง ริมฝีปากขยับช้าๆ แต่เสียงของเธอมั่นคง ฉันไม่มีอะไรจะคุยแล้ว ปลายสายเงียบ เขาเรียกชื่อเธออีกครั้ง เสียงดังขึ้น เหมือนกลัวเธอจะหายไป แต่มินตราเอาโทรศัพท์ออกจากหู นิ้วแตะปุ่มวางสาย เบา และมั่นใจ เหมือนปิดประตูชีวิตเก่าเธอมองโทรศัพท์ที่ไร้เสียง หัวใจกลับสงบไม่สะเทือน ไม่เจ็บไม่สั่น ฝนเริ่มซา กลิ่นดินหลังฝนโชยเข้ามา เย็น สดเหมือนอากาศใหม่ที่รอให้เธอก้าวออกไป มินตราเปลี่ยนเสื้อผ้า หยิบเสื้อสีขาวเก่าที่เธอไม่เคยกล้าใส่ เพราะเขาเคยว่าเธอใส่แล้วไม่สวย วันนี้เธอหยิบมันขึ้นมา สวมอย่างไม่ลังเล เธอมองเงาในกระจกและเห็นความจริงอย่างหนึ่ง เธอสวยในแบบของเธอ โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาบอกมีเสียงเคาะประตู สามครั้ง หนักและเร่งรีบมินตราชะงักมือกำกุญแจแน่นหัวใจเต้นแรงขึ้นหนึ่งจังหวะแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัวเป็นสัญชาตญาณของคนที่พร้อมสู้เธอเดินเข้าไปใกล้ประตู หูแตะแผ่นไม้ เสียงฝนหยดจากหลังคาเสียงลมหอบและอีกเสียงหนึ่ง เสียงหายใจของผู้ชาย เขามายืนอยู่หน้าห้อง มินตราหลับตาสูดลมหายใจลึกเปิดประตูออกช้าแต่มั่นคง เขายืนอยู่ตรงนั้น หน้าตาตกใจ เหมือนเขาคาดว่าเธอจะร้องไห้ คาดว่าเธอจะอ้อนวอน คาดว่าเธอจะอ่อนแอเหมือนทุกครั้งแต่วันนี้เธอไม่ใช่คนเดิมเขามองเธอตาเบิกกว้าง เหมือนกำลังมองคนแปลกหน้า คนที่เขาไม่เคยรู้จักจริงๆมินตรายืนด้วยหลังตรง สายตานิ่ง ไร้น้ำตา ไร้ความหวังจากเขา เขาพูดขึ้น เสียงสั่น ฉันผิดไปแล้วฉัน ฉันขอโอกาสอีกครั้ง มินตราไม่ตอบทันที เธอมองเข้าไปในตาของเขา เห็นความสับสน เห็นความเสียดาย เห็นความเสียใจที่มาช้าเกินไป เธอหายใจช้าๆแล้วพูดเพียงประโยคเดียวประโยคที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ฉันให้โอกาสตัวเองก่อนเขาชะงักดวงตาไหว เหมือนถูกตบกลางใจ ฝนเริ่มหยุดลมอุ่นพัดผ่านทางเดินแคบๆผ้าม่านในห้องไหวตามจังหวะลม เหมือนโลกกำลังเปิดประตูใหม่ให้เธอ มินตราคว้ากระเป๋า สะพายขึ้นบ่าเดินผ่านเขาไป โดยไม่หันกลับแต่ขณะที่เธอกำลังก้าวพ้นประตูมีเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัว เสียงที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ยินอีกเสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เบา เหมือนเสียงจากความทรงจำที่ถูกลืมไปนานพามินตราไปจากที่นี่ที เธอหยุดหัวใจเต้นแรง ลมหายใจสะดุดเหมือนมีบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย มินตราหันไปช้าๆมองเข้าไปในห้องมืดด้านใน ซึ่งเธออาศัยอยู่มานานปี และเธอเห็นเงาร่างเล็กๆยืนอยู่มุมห้อง ที่เธอไม่เคยสังเกตเด็กผู้หญิงผมยาว สวมชุดสีซีดกำลังกอดตุ๊กตาเก่าไว้แน่น ใบหน้าของเด็กคนนั้นคุ้นอย่างประหลาดราวกับเธอกำลังมองตัวเองในวัยเด็กมินตราขยับปากแต่พูดไม่ออกเด็กคนนั้นเงยหน้า น้ำตาไหล และพูดอีกครั้ง ช่วยฉันด้วยมินตราสายลมวูบหนึ่งพัดเข้ามาประตูห้องกระแทกดัง และความจริงที่เธอไม่เคยกล้าเผชิญกำลังกลับมาอีกครั้ง มินตรายืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอกสายตาจับจ้องไปที่เด็กผู้หญิงตรงมุมห้อง ร่างเล็กนั้นยังคงยืนกอดตุ๊กตาเก่าแน่น เงาใต้มุมตาที่ลึกเกินกว่าจะเป็นเด็กธรรมดาลมหายใจของมินตราติดขัดเธอรู้สึกเหมือนเท้าตัวเองถูกตรึงไว้ แต่สายตากลับไม่อาจละจากเด็กคนนั้นเด็กหญิงมองเธอ แววตานั้นเต็มไปด้วยความกลัว ความโดดเดี่ยว และบางอย่างที่เจ็บจนไม่อยากมอง มินตราก้าวเข้าไปหนึ่งก้าวพื้นไม้ส่งเสียงลั่นเบาๆเด็กหญิงสะดุ้งกอดตุ๊กตาแน่นขึ้น เหมือนกลัวมินตราจะหายไปอีกเธอเป็นใคร มินตราถามเสียงแผ่ว เด็กหญิงส่ายหัวช้าๆเหมือนคำตอบนั้นไม่จำเป็น เหมือนมินตราควรรู้คำตอบอยู่แล้วเธอเดินเข้าไปอีกก้าว ลมหายใจของเด็กหญิงสั่น แสงจากหลอดไฟกระพริบทำให้เงาของเด็กหญิงขยายใหญ่บนผนัง เหมือนกำลังบิดเบี้ยวตามอารมณ์ มินตรายื่นมือออกไป แต่ทันทีที่นิ้วสัมผัสปลายผมเด็กคนนั้น ภาพบางอย่างแล่นเข้ามาในหัวเสียงร้องไห้ในความมืดเสียงใครสักคนตะโกน เสียงขวดแตกเสียงตัวเล็กๆสะอื้นจนหายใจไม่ทันมินตราชะงักน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเธอจำเสียงนั้นได้ ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีเธอจำมันได้ทั้งหมดมันคือเสียงของเธอเอง ในวัยที่ยังเด็กในวันที่โลกทั้งใบพังลง และไม่มีใครยื่นมือให้ เด็กหญิงพูดอีกครั้ง เสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ ทำไมทิ้งฉันไว้คนเดียว มินตราหัวใจบีบรัดเข่าทรุดลงกับพื้นเบาๆฉัน ฉันไม่ได้ทิ้งเธอฉันแค่เด็กหญิงส่ายหน้า น้ำตาไหลเปื้อนแก้มแต่รอยยิ้มบางอย่างปรากฏขึ้นเศร้า ลึกและเก่าแก่เธอหนี เด็กหญิงพูดเธอหนีความจริงหนีความเจ็บหนีฉันมินตรารู้ทันที ว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่วิญญาณ ไม่ใช่สิ่งลึกลับ แต่คือจิตใจของเธอเอง ส่วนหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้ในความมืด เสียงลมหอบแรงขึ้น สายฟ้าแลบอีกครั้ง ทำให้ทั้งห้องสว่างวาบ และใบหน้าของเด็กหญิงชัดเจนถึงความเจ็บปวดทั้งหมด มินตรายื่นมือไปกอดเด็กคนนั้น ร่างเล็กๆสั่นระริก เหมือนร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลที่ไม่มีใครเห็น ฉันกลับมาแล้ว มินตรากระซิบ ครั้งนี้ฉันจะไม่หนีอีก เด็กหญิงซบหน้าลงกับไหล่เธอ เสียงสะอื้นดังแผ่ว เหมือนเสียงที่ถูกขังไว้หลายปี กำลังหาทางออก เงาในห้องค่อยๆหดตัว แสงไฟเริ่มนิ่ง ลมหยุดพัด ทุกอย่างสงบลงเหมือนโลกหยุดหายใจ แต่ทันทีที่มินตราคิดว่าทุกอย่างดีขึ้น เด็กหญิงเงยหน้า สายตาเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความเศร้า ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความจริงบางอย่างที่มินตราไม่เคยรู้ เด็กหญิงพูดด้วยเสียงที่ตรง นิ่ง และหนักกว่าครั้งไหน เขาจะไม่หยุด มินตราชะงัก ใคร เด็กหญิงชี้ไปทางประตู ประตูที่อยู่หลังมินตรา ประตูที่เธอเปิดไว้ตอนเดินออกไป เสียงฝีเท้าเบาๆดังอยู่ตรงทางเดิน ช้า หนัก และคุณ มินตราหันขวับ หัวใจเต้นลั่น เด็กหญิงกระซิบ เขารู้ว่าเธอจะไปเขาตามมา เสียงฝีเท้าเข้าใกล้ขึ้น จนได้ยินเสียงหายใจของชายคนนั้น เสียงที่เธอเคยกลัว เสียงที่เคยควบคุมชีวิตเธอ เงาร่างหนึ่งทาบเข้ามาใต้ประตู ค่อยๆขยาย ทีละนิด ทีละนิด เหมือนสัตว์นักล่าที่กำลังจะกระโจน มินตรากอดเด็กหญิงแน่น เด็กหญิงกระซิบอีกครั้ง มินตราครั้งนี้ เธอจะสู้ใช่ไหม สายลมวูบรุนแรงพัดเข้ามาจากหน้าต่าง ประตูเริ่มขยับ เหมือนมีใครกำลังบิดลูกบิดจากด้านนอก และในวินาทีนั้น เสียงลูกบิดประตูดังคลิก ประตูเปิดออกช้าๆ เงาดำของเขาปรากฏขึ้น พร้อมบางอย่างในมือ ที่อาจทำให้คืนฝนตกนี้ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เงาดำของเขาทาบเข้ามาในห้อง แสงไฟกระพริบเหมือนกลัว ลมหายใจของชายคนนั้นหนักและถี่ เหมือนคนที่เดินตามมาด้วยความร้อนรน มินตราขยับตัว ใช้แขนหนึ่งปกป้องเด็กหญิงไว้ด้านหลัง แม้รู้ว่าเด็กคนนั้นอยู่ในใจ แต่เธอก็รู้สึกถึงความจริงของร่างเล็กนั้นมากเกินจะปล่อยไป เขายืนเต็มตัวในกรอบประตู เสื้อผ้าเปียกฝน มือของเขากำบางอย่างไว้แน่น แสงไฟสะท้อนผิวโลหะ ทำให้มินตราขนลุกซู่ มันคือกุญแจของเธอ กุญแจที่เธอทำตกไว้ตอนรีบออกไป กุญแจที่ปลายคมบิดงอเล็กน้อย เหมือนเขากดมันจนโค้ง เขายิ้ม ยิ้มที่เธอเคยกลัว ยิ้มที่ทำให้คืนมืดทุกคืนของเธอเลวร้าย เธอคิดว่าเธอจะหนีฉันได้เหรอมิน เสียงเขาดังต่ำ ช้า และเยือกเย็น มินตรายืนนิ่ง แต่หัวใจกลับไม่สั่นเหมือนเดิม มือของเธอเย็น แต่สายตาแน่นมั่น ไม่มีเงาของความกลัว เด็กหญิงกระซิบ เขาไม่ควรอยู่ในชีวิตเราอีกแล้ว มินตราก้าวถอย ไม่ใช่เพราะถอยหนี แต่เพื่อวางตำแหน่งตัวเองให้มั่นคง เหมือนคนที่พร้อมรับแรงกระแทก เขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว น้ำฝนหยดจากเสื้อของเขาลงพื้น เสียงหยดดังเท่ากับเสียงหัวใจของเขา ที่เต้นรุนแรงอย่างคนคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของทุกอย่าง กลับมาบ้าน เขาสั่ง ไม่ใช่ขอ แต่สั่ง มินตราไม่ตอบ เธอรู้ว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกแล้ว เขาชูมือขึ้น กำกุญแจแน่น เสียงโลหะเสียดสีกันจนขนลุก ฉันบอกให้เธอกลับมา เสียงตะโกนสะท้อนทั้งห้อง ทำให้หน้าต่างสั่นไหว เด็กหญิงกำมือของมินตราแน่น แต่ร่างของเด็กหญิงเริ่มเฟด เหมือนถูกดึงกลับเข้าไปในใจของมินตรา ไม่หายไป แต่ซ่อนกลับไปในตำแหน่งที่เหมาะสมกว่าเดิม มินตรายืนขึ้นตรง หายใจเข้า ปล่อยลมช้าๆ เหมือนคนที่รอเวลามานานมาก เธอก้าวไปด้านหน้า ไม่ถอย ไม่หลบ เผชิญเขาตรงๆ เขาขมวดคิ้ว เหมือนสับสนว่าทำไมเธอถึงไม่กลัว ไม่ มินตราพูด เพียงคำเดียว แต่หนักกว่าทุกครั้งในชีวิต เขาหัวเราะ หัวเราะสั้นๆ เหมือนคิดว่าเธอพูดเล่น มินอย่าล้อเล่นเธอไม่มีฉันเธออยู่ไม่ได้ มินตรายกคางขึ้นนิดหนึ่ง สายตาไม่หวั่น ฉันอยู่ได้เสมอแค่ฉันลืมเชื่อในตัวเอง เขาชะงัก คิ้วขมวด เหมือนคำพูดของเธอแทงลึกเข้าไป ฉันไม่กลับไปนรกเดิมๆกับคุณอีกแล้ว มินตราพูดต่อ เสียงค่อยๆแข็งขึ้น เขากำกุญแจแน่นจนเส้นเลือดที่มือปูด อย่าทำแบบนี้มินเธอเป็นของฉัน คำว่าของฉัน เหมือนจุดไฟในสายตาของมินตรา เธอก้าวขึ้นอีกหนึ่งก้าว ใกล้จนได้ยินลมหายใจของเขา ฉันไม่ใช่ของใครทั้งนั้น เด็กหญิงปรากฏขึ้นด้านหลังมินตราอีกครั้ง สีหน้าเปลี่ยนไป จากความกลัวเป็นรอยยิ้มเล็กๆ รอยยิ้มที่แฝงความโล่งใจ ลมแรงพัดเข้ามาจากหน้าต่าง ประตูหลังห้องปิดเองเสียงดัง เหมือนโลกกำลังให้สัญญาณบางอย่าง เขาเริ่มหายใจไม่เป็นจังหวะ เหมือนเริ่มเสียการควบคุม เหมือนคนที่ไม่เคยคาดคิดว่าเหยื่อจะลุกขึ้นสู้ เธอจะเดินจากฉันไปแบบนี้เหรอ มินตราส่ายหัว ไม่ใช่แค่นั้น เธอเอื้อมมือออกไป และผลักประตูห้องให้เปิดกว้าง ฉันจะเดินออกจากชีวิตคุณทั้งหมด เขาเงียบ ดวงตาไหว เหมือนโลกทั้งใบพังต่อหน้าเขา แต่ก่อนที่มินตราจะก้าวออก เด็กหญิงกระซิบ ดูมือเขา มินตราหยุด ก้มมองมือของเขา กุญแจไม่อยู่ในมือแล้ว เขาก้มไหล่ลงเล็กน้อย ยื่นมืออีกข้างที่ซ่อนอยู่ด้านหลังออกมา ในมือของเขา ไม่ใช่กุญแจ แต่เป็นโทรศัพท์ของมินตรา หน้าจอสว่าง ข้อความที่เขาเปิดโชว์กำลังเด่นชัด ฉันรู้เธอหนีเพราะอะไร เขาพูดเสียงเรียบ ผู้ชายคนนั้น คือใคร มินตราตัวชา เธอจำข้อความนั้นได้ ข้อความที่เพื่อนสนิทส่งมาบอกว่าเป็นห่วง ข้อความที่เขาควรไม่เคยเห็น เขายิ้ม แต่ไม่ใช่ยิ้มของคนรัก เป็นยิ้มของคนที่พร้อมทำทุกอย่าง เพื่อไม่ให้เธอเป็นอิสระ ฉันตามเขาอยู่ เขาพูด แล้วเธอจะช็อกมาก ถ้ารู้ว่าเขาไม่ได้หายตัวไปเองแบบที่เธอคิด ลมหยุด เด็กหญิงนิ่ง มินตราหัวใจเต้นแรง เหมือนโลกทั้งใบหมุนกลับ ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว กระซิบ ฉันมีบางอย่าง ที่เธอควรรู้ก่อนจะก้าวออกไปจากประตูนั้น และแววตาของเขา เริ่มเผยความจริง ที่อันตรายกว่าทุกอย่างที่มินตราเคยหลบหนีมาในชีวิต เขายืนใกล้จนลมหายใจของเขาปะทะแก้มมินตรา ดวงตาของเขามืดลึก เหมือนซ่อนอะไรที่อันตรายไว้ข้างใน มินตรากัดฟัน มือสั่นเล็กน้อย แต่เธอไม่ถอย เด็กหญิงด้านหลังจับชายเสื้อของมินตราแน่น แววตาเต็มไปด้วยคำเตือนที่ไม่มีเสียง ผู้ชายคนนั้น เขาพูดช้าๆ ลากเสียงเหมือนอยากเห็นเธอทรมาน เพื่อนสนิทของเธอใช่ไหม มินตรานิ่ง หัวใจเต้นแรง แต่ไม่ตอบ เขายิ้มมุมปาก ยิ้มที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็น ฉันขอให้เขาเลิกยุ่งกับเธอแล้ว มินตราเผลอกลืนน้ำลาย คุณหมายความว่าอะไร เขาหยิบโทรศัพท์ของเธอขึ้น พลิกหน้าจอ เปิดรูปหนึ่งให้ดู รูปในจอเป็นถนนมืด มีรอยเลือดจางๆเสียมไปตามทาง ไฟสตรีทไลท์เงาวับ เหมือนพาไปสู่ที่ที่ไม่มีใครอยากไป มินตราเบิกตากว้าง นี่คุณทำอะไรลงไป เขาหัวเราะเบาๆ รอยยิ้มอิ่มเอม เหมือนกำลังชนะเกมที่ตัวเองสร้างขึ้น ก็ทำในสิ่งที่คนรักควรทำไงล่ะ เสียงหัวเราะสะท้อนในห้อง ผนังเหมือนบีบเข้ามา อากาศหนาวเย็นจนหายใจไม่สะดวก มินตราถอยหนึ่งก้าว เด็กหญิงด้านหลังดึงแขนเธอ เหมือนบอกให้ถอยให้พ้น เขาก้าวตาม ไม่ปล่อยให้ระยะห่างเพิ่มขึ้น เธอควรขอบคุณฉันด้วยซ้ำฉันเก็บทุกอย่างให้เธอเรียบร้อยแล้ว มินตราหายใจลึก เสียงหัวใจดังในหู แต่แล้ว บางสิ่งในตัวเธอพลิกขึ้นมา เหมือนสวิตช์ที่ถูกกดมาเกินขีดจำกัด เธอพูดช้าๆ ชัด คม คุณโกหก เขาชะงัก รอยยิ้มเลือนหาย ว่าไงนะ มินตรามองเข้าตาเขา ไม่กระพริบ ไม่หวั่น คุณไม่เคยกล้าทำอะไรที่ใหญ่ขนาดนั้น คุณแค่ขู่ฉันรู้จักคุณดีพอ เขากำโทรศัพท์แน่น มือสั่น มิน อย่ามาทำเป็นฉลาดหน่อยเลย เด็กหญิงเดินออกมายืนข้างมินตรา แม้เขามองไม่เห็น แต่พลังในห้องเปลี่ยนไปทันที อากาศหนัก เย็น และนิ่ง มินตราหายใจเข้าลึก นิ่งจนเขาเริ่มกลัวเอง คุณไม่ใช่ปีศาจหรอกคุณก็แค่คนอ่อนแอที่กลัวถูกทิ้ง สีหน้าเขาเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เหมือนถูกตบกลางใจ เขาอ้าปากเหมือนจะเถียง แต่ไม่มีคำไหนออกมา เด็กหญิงพูดขึ้นเบาๆ เสียงเหมือนลมพัดผ่านหัวใจมินตรา บอกความจริงเขา มินตราพยักหน้า หันกลับไปสบตาคนที่ทำให้เธอเจ็บมาหลายปี เธอยิ้มเล็กน้อย แต่เป็นรอยยิ้มที่มั่นคงกว่าที่เคยมี ผู้ชายคนนั้น เธอพูด เขากลืนน้ำลาย รอฟัง เขาอยู่โรงพยาบาลตอนนี้ เขาไม่ได้หายไปไหน เขาผงะ เหมือนโลกพังทับ อะไรนะ มินตราพูดต่อ เขาประสบอุบัติเหตุ เมื่อคืนฉันได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาล เมื่อชั่วโมงก่อนคุณไม่รู้ว่าฉันรู้แล้วใช่ไหม เขาหน้าซีด โทรศัพท์ในมือเกือบหลุด มิน ฉัน มินตรายื่นหน้าเข้าไปใกล้ สบตาเขาแบบที่เธอไม่เคยทำ เพราะทั้งหมดที่คุณพูดเมื่อกี้ โกหก เขาถอยหลัง เหมือนถูกผลักโดยแรงที่มองไม่เห็น เด็กหญิงยิ้มให้ รอยยิ้มใส เหมือนปล่อยพันธนาการที่เคยรัดเธอไว้ มินตราก้าวไปปิดประตู มือไม่สั่นแม้แต่นิด ฉันไม่อยู่ในเกมของคุณอีกแล้ว เขายกมือขึ้น เหมือนอยากคว้าเธอไว้ แต่ไม่กล้าก้าวเข้า เพราะกลัวเธอ กลัวสิ่งที่เธอกลายเป็น ประตูค่อยๆปิดลง เงาของเขาถูกตัดออกจากแสง เสียงล็อกดังคลิก เหมือนประทับตราการปลดปล่อย เด็กหญิงหันมาหาเธอ ใบหน้าเต็มไปด้วยความโล่งใจ เราทำได้แล้วมินตรา มินตรายิ้มทั้งน้ำตา ขอบคุณที่อยู่กับฉัน เด็กหญิงยิ้ม จับมือเธอ และพูดประโยคสุดท้าย เบา อบอุ่น และเป็นอิสระ ตอนนี้เธอไม่ต้องมีฉันแล้ว เพราะเธอเข้มแข็งพอแล้วจริงๆ ร่างเล็กค่อยๆจางลง จนเหลือเพียงความอุ่นในอก ความอุ่นที่ทำให้มินตรายืนได้ด้วยตัวเอง เธอคว้ากระเป๋า เปิดประตูหลังห้อง ก้าวออกไปสู่ลมอุ่นหลังฝน แสงแรกของเช้าวูบเข้าตา เหมือนท้องฟ้าเปิดทางให้เธอเริ่มใหม่ ครั้งนี้ ไม่ใช่เพื่อหนีใคร แต่เพื่อกลับไปหาตัวเอง และเส้นทางข้างหน้า คือเส้นทางของผู้หญิงที่เคยอ่อนแอที่สุด แต่วันนี้ กลายเป็นคนที่เข้มแข็งที่สุดในชีวิตของตัวเอง